ครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ กับเพชรกล้าเครื่องรางของหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ มีด ควานช้างนะครับของหลวงพ่อรุ่งนะครับ4เล่มนะครับ ขนาดใกล้เคียงกันนะครับด้ามไม้ฝักไม้ทั้ง4เล่มเลยนะครับแต่เป็นมีด คนละยุคกันนะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับ มีดควานช้างของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับก็อย่าลืมนะครับโทรมาได้นะครับผม โทรมาที่ 061-059-1663 นะครับแอดไลน์ได้นะครับเบอร์เดียวกันนี่นะครับ ครับเรามาชมเล่มแรกนะครับ นี่นะครับเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับความยาวนะครับสี่เล่มนี้จะใกล้เคียงกันจะต่างกันก็นิดหน่อยนะครับไม่มากนะครับ นี่นะครับ เล่มนี้นะครับเป็นยุคต้นๆของหลวงพ่อรุ่งเลยนะครับนี่นะครับฝักและด้ามทำจากไม้แก่นไม้คูณนะครับนี่นะครับสีแก่นไม้คูณนะครับ ความยาวอยู่ที่17นิ้วนะครับ เป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อรุ่งนะครับ ของหลวงพ่อรุ่งนะครับยุคต้นนะครับจะไม่มีลายนะครับจะไม่สังเกตดูนะครับลายจะไม่ชัดจะไม่มีลายไม่มีตะกรุดนะครับไม่ฝังตะกรุดนะครับเป็นมีดยุคต้นนะครับคือ ส่วนมากนะครับจะเป็นมีดที่ใช้สำหรับ ชีวิตประจำวันของคนสมัยก่อนเนาะก็คือใครมีแบบไหนนะครับ บางท่านก็มีมีดที่ มีอยู่แล้วในบ้านนะครับแต่บางท่านก็ไปจ้างช่างตีใหม่นะครับก็ได้นำไปให้หลวงพ่อท่านปลุกเสกให้นะครับ ยุคต้นๆแล้วมันจะหลากหลายนะครับมีดยุคต้นๆจะหลากหลายจะหาได้ตามเฉพาะ ชาวบ้านจริงๆนะครับรุ่นสู่รุ่นจริงๆนะครับบางเล่มก็อาจจะชำรุดเสียหายไปแล้วแต่บางเล่มถ้า เจ้าของเดิมรักษาไว้ดีๆก็ จะสมบูรณ์นะครับอย่างเล่มนี้นะครับ เล่มนี้ ท่านเก็บไว้อย่างดีนะครับแต่ เป็นมีดที่ใช้แล้วนะครับคือท่านได้ติดตัวท่านตลอดนะครับเจ้าของเดิมนะครับที่ว่า คือรุ่นของ คุณพ่อของคุณตานะครับเนี่ยนะคุณตาท่านปล่อยให้ผมนะครับก็ท่านบอกว่าเป็นรุ่นของคุณพ่อท่านนะครับ นี่นะครับก็อายุก็เฉียด100 ปีนะครับผมนะครับจะไม่เฉียดก็ว่า100 ปีเลยแหละครับยุคต้นๆนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับแก่นไม้คูณนะครับ สังเกตดู นะครับนี่นะครับ เป็นมีดที่หลากหลายนะครับเหมือนมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมก็เช่นกันนะครับจะหลากหลายจะ หลายรูปแบบนะครับก็คล้ายๆแบบว่าชาวบ้านนำมาใครมีแบบไหนก็นำมาให้หลวงพ่อท่านปลุกเสกให้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับดูความเก่าของเขานะครับ นี่ครับ อย่างสมบูรณ์นะครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับถึงแม้อายุจะเป็น100 ปีนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ใบมีดอยู่ที่10 นิ้วนะครับตัวเฉลี่ยแล้วถ้าเฉลี่ยกันแล้ว4เล่มนี้จะใกล้เคียงกันนะครับผมจะวัดแค่เล่มเดียวนะครับเผื่อท่านใดสนใจก็อยากดูเล่มไหนเพิ่มเติมนะครับก็ ทักทายกันเข้ามานะครับนี่นะครับเห็นไหมครับรอยที่ถูกนำไปใช้นะครับนี่นะครับมีดที่ใช้มาผ่านการ แบบว่า โชคโชนนะครับ นะครับ ไม่ว่าจะเข้าป่าเข้าดงนะครับ ลงน้ำนะครับ พอพุทธคุณของหลวงพ่อรุ่งแล้วนะครับไม่ว่าจะทางบกนะครับทางน้ำนะครับ เข้มขลังแน่นอนนะครับ ผีพรายนะครับ หรือว่าสิ่ง เร้นลับนะครับสิ่งชั่วร้ายนะครับที่เรามองไม่เห็นนะครับก็ เอาอยู่นะครับนี่นะครับเป็นยุคต้นๆของหลวงพ่อรุ่งนะครับนะครับข้างก็แน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนเลยนะครับ นี่นะครับคือยุคมีดยุคต้นนะครับ มาชมเล่มที่2รุ่นเล่มนี้นะครับ3เล่มนี้นะครับเนี่ย รวมแล้วเขาจะเป็นมีด ถ้านับแล้วก็น่าจะเป็นมีดยุคกลางนะครับเพราะเริ่มจะมีรูปแบบเริ่มจะมีฝังตะกรุดนะครับแล้วก็เริ่มด้ามเริ่มแกะสลักนะครับ เริ่มจะมี พวก พัด พวกอะไรนะครับพวกปีเนียมพวกเหล็ก ปอกเหล็กนะครับ รัดด้วยปีเนียม พวกอะไรพวก ทองฝาบาทนะครับนำมาใช้นะครับแต่ยุคต้นๆจะส่วนมากจะเป็นหวายนะครับ เห็นไหมครับดูนะครับความเก่าของเขานะครับ เล่มนี้นะครับน่าจะเป็นยุคกลางตอนต้นนะครับ นี่นะครับ รัดด้วยเหล็กนะครับกันรัดด้ามตรงนี้นะครับยาวนะครับ เริ่มมีเอกลักษณ์แล้วนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับจะเริ่มตอกเป็นลายนะครับชัดลึกนะครับ ใบมีดก็อยู่ที่10 นิ้วเฉลี่ยนะครับ มีตะกรุดฝังแล้วนะครับนี่ตะกรุด3กษัตริย์นะครับนี่9ดอกเลยนะครับผม เล่มนี้นะครับตัวข้างนะครับ แน่นไม่โยกไม่คลอนเลยนะครับ นี่ครับตรงพระหลดนะครับ แล้วมาชมเล่มนี้นะครับ ด้ามแกะเช่นกันนะครับ สวยงามนะครับ เล่มที่ผ่านมาตะกี้แกะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ส่วนเล่มนี้นะครับเนี่ยแกะเป็นปู่ฤาษีนะครับ ฝักบางเฉียบเลยนะครับ สวยงามนะครับ รัดด้วยปีเนียมนะครับผม กันรัดด้ามนี้เป็นเหล็กนะครับ ไม้ฝักนี้ทำจากไม้พยูงนะครับ นี่นะครับ ด้ามนี้แกะมานะครับ สีเหลืองนวลนี้นะครับ ไม่กล้าฟันธงว่าเป็นไม้อะไร แต่ถ้า <coughs> ประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ ผมว่าน่าจะเป็นไม้ขนุนนะครับ ก็ไม่อาจจะฟันธงได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาฝักออกวางไว้ข้างนอกนะครับ จะได้เห็นใบมีดกันนะครับ <coughs> นะครับ ขออภัยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เป็นลายเปลวเพลิงนะครับ เป็นลายกระดก เถาวัลย์นะครับเลื้อยสวยงามนะครับ นี่นะครับ ใบมีดสีดำเลยนะครับ มีตะกรุดนะครับนี่ครับ9ดอกเช่นกันนะครับ เล่มนี้นะครับ ข้างแน่นนะครับ ไม่โยกไม่คลอนนะครับ นี่นะครับ ใบมีดสีดำเลยนะครับ จากส่วนผสมพุทธคุณเหล็กต่างๆนะครับ เหล็กอาถรรพ์เหล็กพุทธคุณนะครับ นี่นะครับ เป็นมีด หลวงพ่อรุ่งควานช้างหลวงพ่อรุ่งนะครับ มาชมเล่มที่4นะครับ เล่มนี้แกะสลักสวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ แกะทางด้ามแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ อีกด้านนี้ก็ได้ท้าวเวสสุวรรณเช่นกันนะครับ ฝักก็แกะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่นะครับกันรัดด้ามตรงนี้นะครับ แล้วก็แหมรัดฝักนี่ครับ เป็น ปีเนียมนะครับปีเนียม ยุคนั้นก็ต้องเป็นปีเนียมขาปินโตนะครับ นี่นะครับ แกะเป็นท้าวเวสสุวรรณ นะครับ ทั้งสอง ฝั่งเลยนะครับ นี่ครับลวดลายสวยงามนะครับ นี่ครับ แกะเป็นตายมทูตด้วยนะครับ นี่ครับดวงตายมทูตที่ ลืมตาขึ้นมาแล้วเผาผลาญนะครับสรรพสิ่งชั่วร้ายต่างๆนะครับวิญญาณร้ายนะครับภูตผีปีศาจนะครับ นี่นะครับดูชมใบมีดนะครับ ดูข้างนะครับ แน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับ มีตะกรุดนะครับ ช่องละ3ดอกนะครับเงินนาค ทองนะครับนี่ครับเป็น3กษัตริย์นะครับนี่นะครับ นี่ครับ1 2 3 4 5นะครับ นี่นะครับ ช่องละ3ดอกนะครับ ช่อง3กษัตริย์เลยนะครับนี่นะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับเป็นดวงตายมทูตนะครับผม ท่านใดสนใจเล่มไหนนะครับก็อย่าลืมนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ โทรมาได้นะครับผมที่ 0610591663 นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ